สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวตุลชาวราศีตราชั่งราศีแห่งความยุติธรรมเที่ยงตรง คลิปนี้ก็จะทายดวงชาวราศีตุลในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก่อนอื่นก็จะบอกว่าชาวตุลธาตุลมสัญลักษณ์เป็นตราชั่งนี่ก็จะเป็นผู้ที่เกิด ระหว่าง สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน โดยประมาณนะคะ โดยทั่วๆไปในเดือนนี้ก็อาจจะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่าย อาจจะมีค่าใช้จ่ายต่างๆหรือว่ามีคนที่มาขอขอเงินมาช่วยใช้เงิน อาจจะเป็นญาติพี่น้องหรือว่า บุตรหลาน ชาวตุลนี้ก็เดือนนี้ค่อนข้างจะอยากเก็บเงินมากๆ แต่ก็ต้องมีเรื่องให้จ่ายนะคะ คือยังไงก็อาจจะต้องมีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายช่วยเหลือกันไป ก็ไม่เป็นไรนะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้ ท่านก็จะมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนโต คือมีได้มาก็อาจจะต้องมีจ่ายไปบ้าง ค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่นอกจากจะเป็นเกี่ยวกับบุตรบริวาร ก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพอยู่ยา อาหารเสริม เกี่ยวกับสุขภาพของเรานะคะ มันก็มันก็ดีนะคะ เพราะทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นหรืออาจจะเป็นการไปหาหมอไปตรวจสุขภาพ ลูกน้องบุตรบริวารก็เดือนนี้ถึงถึงเขาจะ ผิดพลาดไปบ้างทำให้เหนื่อยใจก็ มีบางเคสที่จะทำให้ท่านได้สมหวังและก็ดีใจเช่นกันนะคะ สำหรับอาชีพการงานเดือนนี้ก็ถือว่าดีนะคะ โชคลาภเดือนนี้ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเสี่ยงโชค ก็จะมาจาก ความฝันหรือว่ามาจากผู้ใหญ่ให้โชคนะคะ แล้วก็สำหรับอันนี้สำหรับท่านที่ชอบชอบเสี่ยงโชคนะคะ การที่จะไปทำบุญไหว้พระหรืออะไรนี้ก็จะนำโชคดีๆมาให้เช่นกันนะคะ บางทีเราก็อาจจะเป็นเรื่องลึกลับอะที่จะทำให้เราโชคดีขึ้นมา ก็อย่าซื้อเยอะนะคะ เอาพอประมาณประมาณ แต่ถ้าตามดวงตามไพ่นี่เดือนนี้ท่านก็มีไพ่ Wheel of Wheel of Fortune ด้วย ก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนโตเป็นพวกเงินมรดกสมบัติเก่า แล้วก็เงินปันผล หรือบางคนก็อาจจะได้งานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ อาชีพใหม่ๆ คือพบเส้นทางที่จะทำมาหาเงินได้มากขึ้นอีก จะมีคนมาช่วยแนะนำหรือว่ามีแรงบันดาลใจใหม่ๆ ที่จะเป็นการสร้างรายได้มาให้กับชาวตุลด้วย ปลายปลายเดือนก็จะมีโชคดีนะคะ เงินงานก็เริ่มเข้ามา ส่วนเรื่องการลงทุนนี้ถึงจะเห็นลู่ทางหรือว่าอะไรใหม่ๆก็ ต้องรอไประยะนะคะ ถึงจะมีผลออกมา แล้วก็เดือนนี้เกี่ยวกับ จิตใจอะไรอย่างนี้ก็บางเรื่องที่ เราไม่สามารถแก้ไขได้หรือว่า เออ เราก็ต้องปล่อยวางไปบ้างในบางเรื่องนะคะ รวมถึงเรื่องความรักด้วยนะคะ ชาวตุลบางท่านก็มีโอกาสที่จะได้ อืม ปล่อยวางครอบครัว หรือว่ามีโอกาสที่จะได้ไปทำบุญ สร้างบุญสร้างกุศลนะคะ ก็โมทนาสาธุด้วยนะคะ หรือบางคนก็มีโอกาสที่จะได้ไปเที่ยวไปทำไปทำบุญ ไปเข้าสังคมเกี่ยวกับพวก ทำบุญทำกุศลนะคะ หรือว่าทำประโยชน์ให้กับสาธารณประโยชน์ สำหรับชาวตุลบางท่านที่ว่าอาจจะมีเรื่องขลุกขลักหรือว่ายังไม่สมหวัง หรือว่าอาจจะ งุนงงกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่กับโชคชะตายังแก้ปัญหาไม่ได้เนี่ย ช่วงปลายเดือนก็น่าจะมีข่าวดีๆนะคะ ก็ลองฟังกันนะคะ เดือนนี้เดือนพฤศจิกายนก็จะมีการลอยกระทงก็ อธิษฐานให้ลอยกระทงเนี่ย กระทงนำสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากท่าน ไม่ต้องลอยก็ได้เพราะว่าเดือนนี้เขาก็รู้สึกว่าเขาจะงดนะคะเราก็อธิษฐานให้สิ่งไม่ไม่ดีที่ออกไปจากตัวเรา ความท้อแท้สิ้นหวังต่างๆก็ลอยไปไกลๆเลย แล้วขอให้ชาวตุลนะคะ รอจังหวะ หรือว่ารอโอกาสสักระยะหนึ่งนะคะ อย่าเพิ่งสิ้นหวังไปนะคะ มันอาจจะมาช้าหน่อย ก็จบแล้วนะคะ ชาวตุลก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข ในเดือนพฤศจิกายนนี้ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ